ผมไม่ปฏิเสธเลยนะว่าการกระทำของฮุนเซนเนี่ย มันชั่วร้าย ในทางระหว่างประเทศจะไม่มีใครไว้วางใจในการจะพูดคุยกับคุณฮุนเซนอีก
อืม
แต่คุณฮุนเซนถามว่าเป็นพ่อที่ดีไหม
อืม
คุณฮุนเซนเนี่ยเป็นพ่อที่ดีในลักษณะของการเป็นเขาเรียกว่า tragic hero นะ เป็น วีรชนแบบ พลิกเอาสิ่งที่ไม่ดี มาเป็นข้อได้เปรียบ
อ๋อ
ยอมเอาตน
ค่ะ
นะครับกลายเป็นตัวที่ถูกเกลียด
อืม
คืออยู่ใน tragedy
เหมือนจุดไม่ขีดตัวเอง
อืม อืมเหมือนจุดเหมือนจุดไม่ขีดเผาตัวเองแต่ทำให้คนอื่นดูดี
เผาตัวเอง อืม
คุณฮุนเซนพูดอะไรไม่รู้เรื่องพูดอะไรไม่ดีว่าใครก็ว่าไปเรื่อยนะแต่เวลาคุณฮุนมาเนตออกมาแต่ละทีอ่ะ
ค่ะ
พูดเป็นทางการ
อืม
มีเอกสารมีภาษาอังกฤษถูกไหมครับแล้วพูดในฐานะผู้นำประเทศ
อ่า อ่า
คุณฮุนเซนเขาไม่ได้บอกเขาเป็นผู้นำประเทศนะเขาก็พูดเสมอว่าเขาเป็นอดีตผู้นำประเทศและคุณฮุนเซนอยู่แบบหนุนหลังลูกเวลาที่คุณฮุนมาเนตทำในฐานะผู้นำนะ ล้ำหน้าลูกตรงไหนล้ำหน้าลูกเวลาด่ากับใครและไม่ได้ดึงลูกมาเกี่ยว
อืม
แต่คุณทักษิณคนละเรื่องเลย
อ่า
คุณทักษิณนี่ล้ำหน้าลูกทุกอย่างเลย นะครับพยายามจะเป็นลมพัดลูกนะ แต่ไม่ใช่เป็นลมพยุงใต้ปีกลูกให้ลูกขึ้นได้สูง
อืม
แต่เป็นลมอัดเข้าด้านหลังลูกมันทำให้ลูกหมุนปีกเปิกหักหางเหิงพังหัวเหอเละเทะหมดเลยเพราะลมมันเข้าใต้ปีกมันจับหมุนอย่างนี้เลยคุณทักษิณทำแบบนั้น ท้ายที่สุดคุณแพทองธารไม่ได้ดูดี
อืม
คุณทักษิณยิ่งดูแย่
อืม
ทั้งหมดเหล่านี้ครับ
อ่า
มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นผ่าน กลไกที่คุณฮุนเซนวางเอาไว้นะ แถมไม่พอสิ่งอันตรายที่สุดนะคุณนารากร
ค่ะ
คุณมณิกา เขากำลังจะพาให้คนเขมรกับคนไทยทะเลาะกัน
อืม